สามความลับของคนอยากหุ่นดีแต่ไม่มีเวลาค่ะ เคล็ดลับแรกเลยค่ะเพื่อนๆ นั่นคือคุณต้องทำ ไอ เอฟ ค่ะ ไอ เอฟ หรือว่า Intermittent Fasting คือการรับอาหารได้บางช่วงเวลาแล้วก็ต้องงดอาหารในบางช่วงเวลา เพื่อนๆต้องเคยได้ยินมาบ้างแล้วไม่มากก็น้อย คือ ไอ เอฟ เนี่ยนะคะเขามีหลากหลายรูปแบบนะนะคะ แต่ว่ารูปแบบที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนั้นคือ สิบหกทับแปด และเป็นรูปแบบที่ปิ๊งเองก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ นี่เป็นความลับนะคะ ว่าปิ๊งก็ทำ ไอ เอฟ อยู่เช่นเดียวกันสำหรับใครค่ะ ที่อยากหุ่นดีแต่ไม่มีเวลานะคะ สิบหกทับแปด คือ สิบหก ชั่วโมงนั้นค่ะ เป็นชั่วโมงแห่งการที่เราจะร่างกายของเราไม่สามารถรับแคลอรี่เข้าร่างกายได้ คือเราต้อง ไม่ได้ทานอะไรเลย คือหมายความว่าเหมือนกับเรา งดอาหารในช่วง สิบหก ชั่วโมงนั้นนะคะ แต่เราดื่มน้ำเปล่าได้นะนะคะ ดื่มได้เฉพาะน้ำเปล่าในช่วง สิบหก ชั่วโมงนั้น และ แปด ชั่วโมงที่เหลือค่ะ เป็นช่วงเวลาทองคำที่เพื่อนๆสามารถกอบโกยทุกอย่างค่ะ นำแคลอรี่เข้าสู่ร่างกายได้ แต่เช่นเดียวกันค่ะ อะไรที่คุณทานมากเกินไป เกินความต้องการของร่างกาย สุดท้ายคุณต้องรู้นะคะว่าถ้าทานเยอะก็คุณก็อ้วนอยู่ดี โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นมาให้เคล็ดลับกันนะคะ ส่วนข้อที่สองค่ะ คือ จงทานอาหารประเภทผักนะคะ ที่เป็นไฟเบอร์ เป็นเส้นใยอาหารนั่นเองนะคะ เพราะอะไร เพราะไฟเบอร์นะคะ หรือว่าเส้นใยอาหาร ถ้าเราทานนะคะ ในปริมาณที่เพียงพอนะคะ เส้นใยเหล่านี้จะไปช่วยเรื่องของระบบขับถ่ายในร่างกายของเพื่อนๆนั่นเองนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ ถ้าใครที่รู้สึกว่าเป็นคนที่ในหนึ่งวันอาหารเราไม่ค่อยเจอผักเลย หรือว่าเจอน้อยมากนะคะ ปิ๊งขอแนะนำตัวนี้เลยนะคะ มัลติเบอร์รี่ไฟเบอร์นะคะ เป็นเครื่องดื่มนะคะ เป็นเครื่องดื่มประเภทชงนะคะ เป็นเบอร์รี่คือเป็นไฟเบอร์นะคะ แล้วก็เป็นมัลติเบอร์รี่นั่นคือมีส่วนผสมของเบอร์รี่ที่หลากหลายในหนึ่งกล่องนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครค่ะเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาเรื่องของระบบขับถ่ายนะคะ หรือว่าเอ่อเจอผักน้อยไม่ค่อยทานอะไรที่มีเส้นใยไฟเบอร์นะคะ ก็แนะนำตัวนี้ค่ะ หนึ่งวันละหนึ่งซองก่อนนอนนะคะ ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายของเพื่อนๆได้เป็นอย่างดีนะคะ และวิธีที่สามค่ะก็คือ การที่เพื่อนๆต้องพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอค่ะ อย่างน้อยๆก็คือ แปด ชั่วโมงนะคะ แปด ชั่วโมง และต้องเป็นการนอนที่มีคุณภาพด้วย เพราะฉะนั้นนี่เป็น สาม เรื่อง สาม เคล็ดลับเทคนิคง่ายๆค่ะ เป็น สาม ตัวอย่างที่ปิ๊งเอามาให้เพื่อนๆได้ฟังจากในคอร์สที่ปิ๊งกำลังจะเปิดสอนค่ะ เป็นคอร์สใหม่นะคะ ที่ชื่อว่าคอร์ส ยี่สิบเอ็ด เคล็ดลับเนรมิตคุณให้หุ่นดีค่ะ ซึ่งคอร์สนี้ปิ๊งจะเริ่มเปิดสอนนะคะ วันที่ ห้า กุมภาพันธ์วันแรกนะคะ ห้า กุมภาพันธ์วันแรกสำหรับใครนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ คอร์สเรียนออนไลน์นะคะ เป็นรูปแบบออนไลน์ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนเรียนได้หมดเลยนะคะ นะนะคะ คอร์สนี้จะเปิดเรียนวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ค่ะ ราคาปกติของคอร์สนี้อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาท แต่ถ้าวันนี้ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เห็นคลิปนี้ ปิ๊งให้ราคาโปรโมชั่นพิเศษสุดๆเลยนะคะ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ไม่ให้ค่ะ ไม่ให้นะคะ ให้พวกคุณอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาท ถ้าเพื่อนๆสนใจค่ะ ราคา สี่พันห้าร้อย บาท สามารถทักไปทาง ไลน์ แอด แอด ครูปิ๊ง เพื่อลงทะเบียนเรียนได้เลยนะคะเพื่อนๆ แล้วพบกันในคลาสในคอร์สเรียนนะคะเพื่อนๆ ด้วยรักพวกคุณทุกคนมากๆ พบกันในคอร์สค่ะ สวัสดีค่ะ